เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง บ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ โอ้ยมาเบิ่งลูกเต้านอนละบ่เนาะ เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย อ้าว ไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก่อนบาดนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยไปไปไป เด้ อ่า ฮัลโหล สวัสดีป้าลุงกัน ฮะ เอาไงไม่ใช่น่ะ สบายดีสบายดีก่อนลูกว่าโอ้ มารักกันก่อนมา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  โอ้จอยเบิดนี่ลูกละโอ้ กินฮอดบ่ลูกอือหือ จอยบ่แล้วนี่ ไปเช้าได้เป็นไข่ลูกละ ฮะ ที่หลายเช้าแล้วลูก อืมนั่น ให้นะ ฮ่าตาตาตีค่ะ เออ
เพราะอะไรอันนั้น
เออมาลูก
ไปพ่อบ่
มามาพอมาลูก เอบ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  มาหน่อย มาหน่อย เอาไพ่นี่น้องรวยอยู่ อืม โอ้สบายดียูริ เออ
มาดีไหมลูก
สบายดี
มาเลย
อืม
ว้า
อืม
สวัสดีเดี๋ยว
อืมลูกลึงนี่ ไหนลูกนะ ให้ชื่อมาให้นะ
มาละบอมาละบอสวัสดี
ฮะ จะเช้าอะไรอันนั้นน่ะเป็นไข่นะ
สวัสดีนะแม่งามนะแม่
เออ สบายดี
ให้เลย
สบายดีละ
ให้เลย ให้
เบิ่งกล้องนี่
ให้เลย
อืม อืม อืมใช้ประตูตัวเอาพักลง
มามาเข้ามาเข้ามากินข้าวกินน้ำก่อนนะ
พัก ฮะ
เข้ามากินข้าวกินน้ำก่อน
เอาเอานั่นลงก่อนกว่า
เอาเชิญเลยเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนมา มียังมีนั่นคนบ่
จะจะภาพบ่
ฮะ
แตกตึ้มมา
ฮะ
มีแหล้ว
แตกตึ้มมันแตกตึ้ม
เดี๋ยวคนสิคนช่วยนะ
พักหญ้าขาหุ่นนี่แหละ
มีถึงแข็ง
เออ
หิวข้าวหิวข้าวมีอะไรกิน
มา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 
อืม อืม ไม่บอกมา อืม ย่านเสียงดี
มามามา
มาลงมา แต่จะตีไข่ แต่จะตีไข่อืม อืมอืมอืมมาได้
โอ้โหแท้เลย โอ้มีหมังนัดเนาะ
อืม อืม อืมมาหน่อย
มือปากมือลุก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 
อืม ซื้อบ่ได้ดอกจะซื้อจะซื้อคันค่ายลูกบ่บ่จะมาเอาพี่มามาพี่มา มาเอาขนมพี่ลูกมาอืมอืมมีหนามนะ บ่บ่บ่ หนาวชื่อใครอยู่ใต้มีฝนตก
เนาะ เออนี่นี่ฮึ ไปท่อมมา
บะ กาแฟ อะโวคาโดอะโวคาโดอ่ะ มันจะหิวบ่ได้ลูกมันหนัก
มัคคาโดมัคคาโล
มาคโลมาคโล มาคโลมาคโลมาคโล มาคโลอีละ อันนี้เด้กกมันนี่ นี่เดี๋ยวให้ประตูปลูกด้วยเห็นได้ลูกแล้วฮะ
ให้ปรุงนี่
อืม นี่ให้ปลาลุงเบิ่ง นี่พี่น้องเลย นี่ต้นมันนี่ อะโวคาโด
มันมีต้นจากต้นยังตัวออก
มันสุกไว้เนาะ
ฮะ
มากินนี่นะ
ฮะ
คือจะเป็นเครือ
จัก
ต้นออกมาเอา
ของนัดไปแจ้กว่า
จักเล่าให้สมปิ
มีต้นนึง
พ่อน้องเมฆก็ให้พี่น้องเลย ตอนนี้โอ้โอ้โอ้หลุดอ่ะ
มักกะโหลนุ่มเลย
นุ่มแล้วหลดเต้นหลดรอ
ต้องงามเลยอัน
หอมเลย
อืม
สองต้นหมักเลย
กินได้กินได้อือ อือ
เออเนาะ
สาวตาตี สาวตาตี อืม อืม
ไปให้ตัวนี้
เบรกกันเมื่อกินเห็นมื่อเนียน
ได้เลยเอาให้
อืมหยุดสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปกับเนี่ยมาเครือนะกิน
ต้องให้โชว์ตุ้ง
ลบเลยลบเลย คุณจะรอดนี่
อืม อืม
บิว
พยาขาบ่
นี่ลูก
พยาขากับทุก
อืมมันดุเลยกิน
อืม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  โอ้โห
คือขั้วผมด้วย
อืม
เพราะว่าคุณแล้ว
เออ
ขั้วคุณแล้ว
ไปปลูกอีกสำลงสำลง
จะบอกกาแฟบ่ตัวนี้ กาแฟตัวนี้เนาะ
แม่งกาแฟ นี่มันกระโดมะโคร โคร
มาชุกกันไว้กันไม่ม่วงกัน
บ ชุกอยู่ไหน
บัว
มอมอยู่หน่อยนึงแล้วก็หน่อยนึง
มันฉิบคุ้มแต่ว่ามันชุกคักกัน
งั้นจะไปกินก็ลูกอ่ะ
กินยังไงน่ะโต๊ะน่ะ
พอพอซื้อชุดงามมาผากไงบิว โอ้ยโอ้ย อืม เอ้ยก็บะลูกละ ลูกดาพอ เอาลูก จะใส่น้องครับ
ใจค่ะ
เฮ้ย โอเค
ถึงเรา
เจ้าไข่ชุดงามประดิษฐ์สงกรานต์เนี่ย
ตัวแม่ของเรา
เออก็มาเบิ่งมาเลือกในอยู่ มาไว้วะ
เพราะนี่แม่อะไรแล้วแม่แม่
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
แก้มลูกแก้มลูก
อืม
ไปสงกรานต์นะ
อืม
แม่ดินน้ำ
โอ้
ยองก็ได้
มุนอุยปุ้ย เอาลงลูกหลานลง ลูกหลานไข่อ่าลงมาลูก มาหนึ่งแม่มา
แก้ม
อืม
แก้มมันรู้สึกงามอ่ะ
เกมรู้สึกงามมาลูกเก็บมึงด้วยแหละลูกหลานเกมรู้ลูกนี่
ของไอ้ไว้ชื่อว่ามึง
อ่าชื่อผมบ่
มึงดูวิวแก้มลูกของเจ้านะ แก้มลูกนี่ของเจ้าเห็น
แม่เล่น
เดี๋ยวหิวว่าไหม
อะไรลูกโอ้ไม่พอละ กินหอดกินหอดอยู่ป่ะ กินหอดพอบ่ลูกป่ะ นั่น
แก้มลูกอย่างเดียวนะ
ค่ะแม่
ตู้พายไปตู้พายไป
หืม หืม หืมอ่า เออเออเออ อืม
พูดหัวกะโหลนะ
เอาลงมาไหมลงมาเอาลง
มาโคล
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
โอ้ลุย
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าเออกระสึกดึกน้อง พี่น้องเลย อ่า
แก้มเลยวิวสวยงามเลยวิว
บ่ลุกโคลงหันเด้อ
เออเออ เออ
มากินนะแม่บังนัดนะ พากินนะแม่
พาแล้วแม่
ฮะใช่ไม่เชื่อนะลูกพอชื่อมาให้
แก้มด้วยวิว
สักตัวใด
เสือกระดิ่งบ่
นี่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 เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวได้บ่
กัน
เรียกเลยให้แล้วมันหยุด ให้
วิวหาวิว
ให้มึงดูลูก
บ่เช็ดมือก่อน
เออ อู้ทิชชู่ขาวแท้
อันนั้นไม่ลึกแค่ ให้ชุดนอนในสาวงามบ่
กันถ้าขึ้นนี่
ย่านเป็นไง
ย่างลงไปมันก็ครับเจ้าเขารับขาบาเลยนี่
มานี่เปลี่ยน ปิดกัน อืมจับเบิ่งดู ไปใส่ดินน้ำอยู่สิลองมันก่อนหน่อยดูดินน้ำถูกร่องบ่ร่องแก้ว เอาไปลองให้ไปลอง
น้องดูแทงดู ตู้จะเป็นยังคือนอนแข็งแงอยู่
เป็นชัก
ถึงเวลานอนเลย
อ๋อ เป็นแบบมี
ไปตอนนั้นเขาห้องนอนแล้วป่านนี้
เดี๋ยวมีแนวนะ
ได้คือได้มือเดียวใช่ไหม มีตู้ก็ชื่อให้แม่ก็ชื่อให้พ่อก็ชื่อให้
เออ แล้วก็ยังว่ามีเวลาไปซื้อเลยนะซื้อ
ลงมาเด็ ลงมา
พอดีนะ อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะหมุนหมุน
งามแท้นะ
หมุนลูก
เทเขาอ่ะ
อืมโอ้พินหัวนะเอา
เอาลบแล้วชีวิต
อืม
งามแท้
อืม นอนเลย
อยากนอนอยู่ด้วยหลานเรา ไปถิ่มจะอุ้มผมมีนอน เอ้ยโอ้ยลูกกูก็อยากนุ่งอยู่
อืม
อยากนุ่งนะ
โอ้กระบาบกระบาบเนาะไอ้จะได้ใช่นะ ถึงกับบ่ฮู้ว่าตัวที่อยู่นี่
นั่งบุมี
ถึง เนาะ เฮ็ดได้ใช่ไหมเนี่ย
เออมึงนี่ลูกหลานไปเอา
เชื่อวิวได้สองชุดนั่นน่ะวิว
นี่เด้นี่ใช้ได้บ่ชื่อของ
จะนี่ว่า
เฮ้ย
ของจินนี่ได้
บ่ได้แล้ว บ่ได้
เป็นใช่ใช่หมดแล้ว
ได้อยู่บ้างมันยืด แทงดูฮะ
ไปไปลูกป้าไป
แทงดูจุดิแทงดูดิ
เอาใส่ใส่ลองมือชื่ออาใส่ได้ก็ตัวแก้วเอาใส่ใส่บ่ได้เอาใส่ดิด้วยเอา
แทงดู แทงดูใส่นะ
เอาป้าใส่มา
อย่าง
อย่าแก้เสือออกนะ
ได้ ได้อยู่ดอก
ใส่ได้บ่
แค่เสียก้อนเลย ได้อยู่ดอกมันยืด
นุ่งคืออะไรบ่ อ่ะ
เอาไปชิ่งก็เลยเดี๋ยวว่าปืนวะ
บ่ไปชวนน้ำเปิดไมค์บ่
อืม
หืม
คือน้ำเปิดใหม่ใช่ปะ
ไม่ อยู่ใส่
ถ้ายังชิโน่ชินี่หมองนั่นเด้ ชิวันแน่
คาสิโน
อ่า
โอ้ได้ได้ฮะประมาณคน
ก็พอดีอยู่ดีพี่แล้วนี่
เอาไปเฉย ไปจ้อย
นี่ค่ะแกะนี่ แกะมันอยากเก่งไอ้บิวไปทำงานมั้ย
มายืมพี่มายืมพี่
กันเลยนี่
ใช่ได้ใช่
กันเลยนี่
เรียนเต้นนะเต้น
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่
พี่มาพี่มาพี่
เดี๋ยวให้พ่อเบิ่งไป
เต้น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 ได้
เออ
ไปเบิ่งด้วย
เออ
ยืนยิ้มยิ้มมันยิ้มมันยิ้มมัน
เออนี่ยืน อืม
มาบิวเลยมาจับมือน้องเนาะจับมือน้องเนาะยืนยืนเร็วเร็วเร็ว
มึงเดินยืน
ยืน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 จับมือกันจับมือกัน
ยืนเพียง เออ
หนึ่งสอง
ฮึบพี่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  เฮ้ย ไปแล้วอืมแล้วแล้ว
ผมเบื่อกับแม่พ่อจิบหนีป่ะเนี่ย
เออน่ะ เอองามหมดนี่บ่
อ่าเสือตัวนี้
อื
เจ้าอยากได้ก็อยู่
ม
ยังดีที่ชื่อว่าชองโตเดเวน
เอาเด้อ
อ่า
อืมงามแท้นี่ โอ้
ใส่กระสงไม่กิ่งตัวเด้อมันเขินโพด
อื ม งาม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 
เห็นเพิ่มเพิดยั่วยั่วด้วยนะ
มันเขินเลย
เจนนี่เป็นสิน้อยพอได้นี่บ่ ไปใหญ่พุ่น
อืมก็ก็รวมๆมาแล้วก็ก็ได้อยู่มันยืดแต่บอกไงขึ้นน้อยๆก็ใช้ได้ใหญ่ก็ใช้ได้นะผ้ายืด อืม
นั่งมีเลยชายมันเติมเท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
ไปไปหาข้าวพ่อเตี๋ยว
โอเค
งาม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  งามมาดีนี่
อืม
ดึงลายไปวิทนมแล้วอ่ะสายยานโทษ
เอาเลยให้ตู้ยิ้มให้ยิ้มยิ้มลง
เอ๊ะ
แม่ตู้ยิ้มนี่
ถ้าคือสั่งแม่ก็ไม่ได้ให้ไปตู้เดี๋ยวตู้แย่เก็บก็ไม่ได้
นี่ยิ้มก่อนนี่
มัดเอาหนังติ้วมัดเอาก็ได้เลย
นั่นคือดิ
เออมัดเอาก็ได้เป็นยังไงอืม
ไอ้พ่อเตี๋ยวไม่แซ่บก็มาโคลขอบใจพ่อให้ด้วย
ขอบใจประตูด้วย
ใจมาจู้
อืมผักมะกรูดมาให้ร้าน
มันก็แล้วก็ผูกบ่
มีเบิด เดินแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้เหมือนของเราหรอกเราไปหาชื่อเอามาให้ อืม มากินมาอยู่ดิ
มาคาโร
กินมามักโคร
กินลายพิษไข่แล้วหลงนะ
บ่เฮ็ดดอกบ่หวาน
คาโรมาคาโรคาโร
กินแล้วโลกกินแล้ว
ไอ้นี่พอ
อืม มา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 จับข้าวมาแล้ว
เรียกยำตรงนี้เนี่ยบ่โอเค
เอาก็เอาแหละมาเคมา อืม
ตกพักเสียด
อืม จุดจวดพี่น้องเลย
มันไวจะอยู่เนาะ
ไวเติบอยู่
พ่อเทียมตัวมันได้
อืม
ใช่ใช่
อยู่บุ
คือ
เอาประตู คืนนี้ก็ฮอดสิบเอ็ดโมงปลายเมื่อคืน
นี่ก็ว่าบ่ได้พาบ่ได้พังไปได้นะ พอมาผู้เดียวคอยมาตัวตัวแต่ว่า ใส่เต็มแม็กก็ให้ก็โอ้
อืม บ่จอดใช่ไหมว่านี่ครับ
จอด ชื่อหันชื่อนี่นี่มันนี่แหละ ชื่อเสื้อผ้าหน้าแพรอีก
เนี่ยเค็มกูได้ไหมอ่ะ
ช่วยได้แต่
สมบักเสียนบ่ ยอมแล้วจะเฮ็ดน้ำบ่ได้ละ
จงเขียนอ่อนๆวันน่ะ
เออ
อ๋อรู้ก็เพาะขึ้นแล้ว อืม
เห็นบ่
อยากได้กินแล้วนะ
อืม มามามากินข้าวนำกัน พี่น้องเอ้ยแซ่บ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 
มาแล้ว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 
จวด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 
เออไปส่งเอา
หันกิน
อืมมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จวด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 
พริกดิบได้พริกดิบนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เอารถไปเก็บก่อนบัดนี้เนาะ ก็จังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามและก็รับชม โดยตลอดมาบ่เตียงฮอดบ้านถึงเฮือนเรียบร้อยเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมกขอบใจอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ ไปพักไปผ่อนก่อนบัดนี้บ่เตียงก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อย มาแต่ลาวใต้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไปหลายมื้อเติบเนาะ อาจังไดก็ขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจก็ให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงสบายดีและอยู่ดีมีแรงปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะสุขกายสุขใจเด้อปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะมีแต่สิ่งเข้ามาดีๆในครอบในครัวพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและอยู่ดีมีแรงเบิดสุขสุขคนสบายดีพี่น้อง